อ๋อ ในความรู้สึกของครูนะ ครูมีความสำคัญแล้วก็ครูตั้งใจจะเป็นครูมาตั้งแต่เด็กนะคะตอนเด็กๆเราก็เล่นเป็นครูเสมอ แล้วพอตอนเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาประถมศึกษาปีที่สองครูก็จะ เวลามีเวลาว่างๆคุณครูไม่อยู่หรือคุณครูไปไหนเนี่ยเขาจะให้ครูเป็นครูสอนเพื่อนในชั้น ก็เลยประทับใจแล้วก็อยากจะเป็นครูฝังใจอาชีพครูมาตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเด็กๆอะลูก ค่ะ
จุดเริ่มต้นอาชีพครู คือจริงๆแล้วเนี่ยสมัยครูเป็นนักเรียนเนี่ยครู ครูก็ไม่ได้ ไม่ได้ชอบอาชีพครูนะไม่ได้ใฝ่ฝันว่าจะเป็นครู เพียงแต่ว่า ครูตอนตอนเรียนม.ปลายนะสมัยนั้นก็คือมศสี่มศห้า เพียงแต่ว่าครูมีทักษะกีฬานะเวลา เล่นกีฬาร่วมกับเพื่อน นะ ทีนี้พอ ผลการสอบเอนทรานซ์ออกก็ปรากฏว่าติดที่มสวพละศึกษา ก็ไปเรียน แล้วก็เนี่ยก็เลยมาเป็นครูโดยที่ไม่เคยใฝ่ฝันนะแต่ว่าเส้นทางมัน มันมันมาโดยที่เราไม่คาดคิด ก็คือจุดเริ่มต้นของการเป็นครู
ถามว่าเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อยลูก เหนื่อยพักเดี๋ยวเดียวหายนะคะแต่ว่า เอ่อสิ่งที่เราได้ผลพวงที่ได้ออกมามันคือความภาคภูมิใจที่งดงามไม่อยากได้ไม่อยากได้พานไหว้ครูแต่อยากได้ เอ่อข่าวว่าลูกศิษย์ลูกหาได้ดิบได้ดีครูก็มีความภาคภูมิใจ
ครูผู้สอนก็คงจะมีความสุขนะครับในเรื่องการเรียนการสอนสามารถเตรียมการสอนได้อย่างเดียวโดยที่ไม่ต้องไปกังวลเกี่ยวกับเรื่อง พฤติกรรมนะครับ สิ่งที่ครูพูดเตือนในช่วงหลังๆนี่เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะ เล็กน้อยมากนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวินัยพื้นฐานนะที่พูดถือว่าเป็นเรื่องพื้นฐานนี่ แต่เรื่องอื่นๆเนี่ยนะจากการได้สัมผัสจากการได้พูดคุยกับครูอาจารย์หลายๆท่าน ก็แทบจะไม่มีปัญหาเลยในเรื่องของเรื่องความก้าวร้าวเรื่องท้าทายครูเหมือนกับสมัยก่อนๆก็ถือว่าโอเค
เอ่อสิ่งที่ครูอยากจะฝากถึงลูกศิษย์นะคะ ครูที่ เวลาของครูตรงนี้ที่นี่หมดลงไปแล้วก็ไม่ได้หมายถึงว่า คนอื่นๆเขาจะไม่มีนะคะคนดียังมีอีกเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูฝากกับลูกศิษย์คนดีนะมีเยอะลูก แต่คนดีที่สำคัญจะต้องมีคุณธรรม ขอให้ลูกๆจงจงคิดว่าการก้าวเดินของลูกแต่ละก้าวนั้นคือความเจริญรุ่งเรืองของประเทศชาติค่ะ
นะครูก็คาดหวังว่านักเรียนจุฬาภรณ์เรา จะไม่เป็นคนที่ พูดยากนะหรือพูดง่ายๆก็คือจะเป็นคนที่ว่านอนสอนง่าย นะ แล้วครูก็จะอยากจะเห็นนะ ความก้าวหน้าและพัฒนาการ นะ ทั้งของตัวนักเรียนนะครับ นะ แล้วก็ของโรงเรียนเรานะให้ก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็คงรู้สึก ขาดหายอะค่ะ เพราะว่าพอหนูเรียนเหนื่อยๆแบบว่าคาบสองคาบสามหิวก็ถ้าไม่มีคนขายแซนด์วิชหรือว่าขายน้ำแล้วก็คงหิวไปอีกนานค่ะ <laughs> คิดถึงป้าแจ๊ดเหมือนกันค่ะ
ก็เห็นครูอยู่แบบทุกวันนะคะก็ไป ครูก็เราก็ไปซื้อของแกแล้วก็ ครูก็เป็นคนที่น่ารักค่ะ
ก็รู้สึกใจหายอะค่ะ แบบก็เห็นอยู่ทุกวันก็แบบบางครั้งแกก็ขายแซนด์วิชอยู่ก็ ซื้อบางครั้ง ก็อร่อยมากก็เสียใจนิดนึงค่ะ
รู้สึกหิวแล้วก็อยากกินอีกทุกวันครับ และอยากให้ ครูครูกลับมาขายใหม่อีกครั้งครับ
ก็ หนูไม่ทราบว่าป้าแจ๊ดเคยเป็นที่ปรึกษาใครบ้างแต่ที่หนูทราบคือป้าแจ๊ดน่าจะเป็นที่ปรึกษาของห้องหนูห้องเดียวค่ะ แล้วก็เป็นปีสุดท้ายด้วย ก็ ดีใจมากค่ะ แล้วก็รู้สึกผูกพันกับป้าแจ๊ดมากๆเลยค่ะ เอ่อถ้าป้าแจ๊ดไม่อยู่ก็คงใจหายค่ะ อยากให้แบบป้าแจ๊ดทำงานต่อ แล้วก็ค่อยจบไปพร้อมกับรุ่นหนู รักป้าแจ๊ดนะคะ คิดถึงหนูด้วยนะคะ
ก็ ครูชาตรีก็ปกติก็มีเรียนเวลาคาบแก ก็แกก็จะ สอนบ่นทุกเรื่อง
บ่น <laughs> คาบจุฬาภรณ์ศาสตร์
ก็ <laughs> ก็พูดทุกเรื่องค่ะ ก็ฟังก็สนุกดีแล้ว แล้วก็ก็เคยเต้นไลน์แดนกับแกก็สนุก ก็คิดว่าพอมหกจะได้ได้เต้นอีก แต่ก็ไม่ได้เต้นแล้วก็คิดถึงแกค่ะ
ครับต้องคิดถึงอยู่แล้วครับเพราะว่าวิชา line dance นี่เป็นวิชาที่มีความสนุกสนานนะครับแล้วก็ สามารถใช้ออกกำลังกายได้นะครับ
คิดถึงลีลาการเต้นของอาจารย์ค่ะ ไม่มีครูคนไหนสอนเหมือนแกแล้วค่ะ
ก็จะไม่เห็นครูคนไหนที่ถือไม้เรียวแล้วไม่มีใครมาสอน line dance แล้วไม่มีใครสอนโดดเชือกแล้วก็เห็นครูตั้งแต่มหนึ่งถ้าครูออกไปแล้วก็คงคิดถึงน่าดูค่ะ
ก็คิดถึงครับเพราะว่า line dance เป็นกิจกรรมที่สนุกมากเลยทีเดียวขอบคุณที่มี line dance ครับจะคิดถึงครูครับผม
ก็ คิดถึงครูทาตีแน่นอนค่ะเพราะว่าครูทาตีเป็นครูที่ใจดีค่ะแล้วก็ตอนตั้งแต่มต้นเลยตั้งแต่มหนึ่งก็เรียนกับอาจารย์มาโดยตลอดค่ะก็คิดถึงครูค่ะรักครูนะคะ
ก็ความรู้สึกที่ครูกำลังจะออกไปนะก็รู้สึกเสียใจมากค่ะว่าจะไม่ได้เจอครูอาตีกับครูป้าแจ๊ดอีกแล้วก็จะไม่มีใครมาคอยสอนกลอนสอน line dance รู้สึกเศร้ามากค่ะก็อยากให้คุณครูทั้งสองอยู่ต่ออีกนะคะ
ค่ะก็รู้สึกใจหายนะคะกับการที่อาจารย์ธานีจะออกแล้วก็เรียนกับอาจารย์ธาตรีมาตั้งแต่มต้นแบบ อาจารย์สอนแบบอาจารย์พูดเป็นกันเองมากแบบอาจารย์น่ารักมากค่ะแบบทั้งเรียน กระบี่กระบองกับอาจารย์แบบเดินไปศูนย์กีฬาก็เจออาจารย์แต่จากนี้จะไม่เจออาจารย์แล้วก็คง ใจหายแปลกๆค่ะ
ค่ะสำหรับอาจารย์สมจิตนะคะหรือว่าที่เราเรียกกันว่าป้าแจ๊เนี่ยคือส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้เรียนภาษาไทยกับป้าแจ๊แต่ว่าก็คือรู้จักป้าแจ๊มาเพราะว่าป้าแจ๊เป็นที่ปรึกษาส่วนตัวของห้องด้วยก็รู้สึกรู้สึกว่าใจใจหายมากแล้วก็ขอบคุณป้าแจ๊สำหรับทุกอย่าง
ค่ะแค่คิดว่าครูทั้งสองคนจะต้อง เกษียณจะต้องจบแล้วก็รู้สึกใจหายแล้วก็รู้สึกยินดีกับคุณครูนะคะก็
ก็นะครับรู้สึกใจหายว่าอาจารย์ทั้งสองท่านก็คืออาจารย์ธาตรีซึ่งเคยสอนสุขศึกษาตอนมต้นแล้วก็มาสอนลายแดนตอนหกแล้วก็อาจารย์ป้าแจ๊ดซึ่งเป็นคนที่เคยปลุกปั้นผมไปแข่งภาษาไทยเพื่อมงกุฎก็ ท่านสองคนนี้ได้เกษียณอายุราชการไปแต่ก็เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งครับ ถึงแม้ผมจะรู้สึกเสียดายแต่ผมก็ขอแสดงความยินดีกับท่านอาจารย์ทั้งสองท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ในโอกาสเกษียณอายุราชการของอาจารย์ทั้งสองท่านนะครับก็คือป้าแจ๊ดกับลุงทาตรีนะครับที่ผมใช้ในนามนี้นะครับก็ในความรู้สึกก็คือผมขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้ผมได้เดินดำเนินรอยตามต่อไปนะครับหวังว่าเมื่อเกษียณอายุราชการแล้วนะครับก็จะประสบพบเจอกับสิ่งดีๆของจากทั้งสองท่านอีกนะครับขอบคุณมากครับ
คิดถึงอาจารย์ไหมคะ
พอแกไปแล้วรู้สึกคิดถึงมากเลย
ไปแล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกอย่างจริงค่ะ
เดี๋ยว <laughs> พวกเราคงจะคิดถึงครูค่ะ
คิดถึงนะคะ
คิดถึงครูนะคะ
คิดถึง line dance กับแซนด์วิชนะคะ
คิดถึ
จะคิดถึงครูครับผม
คิดถึงครูนะครับ
ขอบคุณครับที่ได้สอนผมมาครับ คิดถึงนะครับอาจารย์
คิดถึงคุณครูนะคะ